วันนี้ป้าจะยำ ปูอัดกับไส้กรอก ใส่มาม่าด้วย เครื่องปรุงป้ามี มีไส้กรอกต้มแล้ว ก็ปูอัด ลวกน้ำ มาม่า แล้วก็หอม หอมซอย พริก พริกจินดาซอย ซอยด้วยตำด้วย น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะนาว น้ำปลา ซอสป้าไม่ได้วางนะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย เดี๋ยว มาดูป้าทำเด้อใส่น้ำมะนาวนะ น้ำมะนาว สองช้อน เราใส่ไปสองช้อนก่อน น้ำตาล น้ำตาล ผงปรุงนะ ผงปรุงรส ช้อนเล็กเนี่ย ประมาณครึ่งช้อนชาได้ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ ซอสปรุงรสครึ่งช้อน เพราะว่า เส้นมันจะมากจะเค็ม เราไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเค็มแล้วเราแก้แก้ยาก น้ำปลาป้าก็ใส่ ครึ่งช้อน เดี๋ยวเติมทีหลังได้ถ้าไม่ได้รสยังไม่ได้เราก็เติมเอา หรือว่าป้าคนนานนะ เพราะว่าเขายังไม่ละลายเนาะ ยังไม่ละลายเราก็ต้องคนหน่อย เดี๋ยวชิมหน่อย ชิมก่อน ใส่พริกนะ พริก นี่ก็พริกตำ ความเผ็ดน่ะตามชอบเรา ใครกินเผ็ดได้ก็ใส่เยอะหน่อย น่ากินน่ะ หอมใหญ่ หอม เอ้ย หอมใหญ่ พูดผิด โทษที หอมแดง หัวใหญ่ ใส่สามหัวสี่หัวก็แล้วแต่เรา เราชอบเราก็ใส่เยอะหน่อย ไม่ชอบเราก็ใส่น้อยลงได้ แต่ต้องใส่นะ ไม่ใส่ไม่ได้ ไม่หอม แล้วก็ เส้น ลวกแล้ว ก็ใส่นิดเดียวละเส้น ประมาณ ห่อเดียว ซองเดียว ปูนี่ลวกน้ำนิดหน่อยพอไม่ต้องลวกนานนะ เขาจะเละ ทำกินง่ายๆเนาะ ซื้อกินก็ ซื้อมากินไม่ได้ เอาลูกชายซื้อมาลูกชายกินไม่ได้เลย ตลาดนั้นนะซื้อมาแล้วกินไม่ได้ ผักชีต้นหอม เดี๋ยวไปแต่งหน้าหน่อย เห็นไหมเอ่ย ป้ามา ไกลกล้องเห็นไหมเอ่ย เห็นป่ะ ขอชิมหน่อย ป้าขอชิมหน่อย อืม จัดจานจ้า เสร็จแล้วจ้ะ ยำ ไส้กรอกปูอัด ใส่เส้นมาม่าป้า ถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ